สวยอยู่ อันนี้ก็มา สั่งนะคะ ให้น้องน้ำมนต์
อืม
สองถาด เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำที่นี่
อืม
เขาจะสั่งตลอด หน้านี่แหละ อะไรนะ
ฮาวาเอียนค่ะ
คาวาอิเอ้าคนบอก <laughs> พูดไม่เป็น
ผมไม่เป็นเนาะ
จ้าเพราะว่าเขาจะสั่งตลอด แล้วก็เป็นร้านประจำของน้องน้ำมนต์
สับปะรด
ที่มันมีสับปะรดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
กินแล้วมันไม่ไม่ไม่นั่น
อืม
เออสับปะรดก็แข็ง
แข็งตู้เย็น
เราต้องรอถามอืม
ซีซ่าฮัท
อยู่นี่หรือเปล่า
ตัวไม่สุก
แสดงว่าเหลือแค่นี้
มาเมื่อวาน เมื่อวานหรือวันก่อนมาร้านปิด
อืม
อ๋อไปขอนแก่นมา
อ๋อ
อ๋อ
ร้านปิดก็เลยแบบยาวถึงนู่นนะ
อืม
อยู่ซื่อๆ
ไปลาวซื่อๆเลยเหรอ
<laughs> อ่า อยู่ซื่อๆเลย
นี่คืออะไรชีสใช่ไหม
ค่ะ
ที่ว่ามันสุกแล้วมันจะยืดยืดใช่ไหม
ค่ะ
อืม
มีชีสใส่ด้วย จะเต็ม
พ่อเองสับปะรดไปใส่
อะไร
สับปะรดอยู่ไหน
ขับรถไปไหน
สับปะรดไม่มี
เอารถตั้งฟิต ไม่เปิดดูมันก็ไม่มีแหละ
ไม่มันมีแค่นี้เนี่ย
อยากได้กี่รถ อยากได้กี่สับปะ
<laughs>
อยู่ที่ตู้นั้นละมั้ง อ้าวใส่กระติกอยู่นี่ สับปะนัดมา
สับปะนัด
ใช้ตู้อบแม่มันร้อน
เอามาหั่นด้วย ด้วยนี่
อ๋อ
ทำมากี่ปีสองปีสามปีแล้วไม่ผ่านเครื่องมือเลยเครื่องมือยังไม่ได้
เหรอ
เออ ลงคลิปไม่สม่ำเสมอ
เออ
อ๋อต้องลงตลอด
นี่วันละสิบคลิป
ดีถ้าทำได้นะมันทำไม่ได้นี่
นะ
อ๋อแม่เจ้าขายของ
เฮ็ดไม่ได้ ลำไปลำมาอยู่นี่ซ้ำแต่อันเก่าอยู่นี่
เจ้าขายของ
มันไม่ได้ไปมองอื่น
มันต้องออกไปข้างนอกบ้างเนาะ
อ๋อ
ใช่
ทุกคนก็ซ้ำเลยซ้ำไปซ้ำมาคือเดียวแต่กระทบมาอ่อนเนาะนี่ก็ท่ายไปแบบนี้ละค่ะ
อันนี้ถ่ายถ่ายห้องรูปอัน สุนัขมาซื้อพิซซ่า
เออ
อยู่บ้าน นะ
<laughs>
ก็ภาคเอาละบาด
อืม
เออ แค่มันสิติดอย่างอยู่เดี๋ยวนี้มัน
บ่
มันคือสิให้อยู่นี่แหละแต่ในใจ
บ่
ฮะไปลบคลิปลบเพลงในสตอรี่ก็ลบไปแล้ว
เออ
อ๋อ
มันนี้ไปลบคลิปที่มัน น่าจะติด เข้าเบื้องบ่เป็นบ่
ติดไม่ติดเพลงบ่
เพลงเรามาเบิ่แล้ว
เออ
อืม
เข้าเบื้องเข้าเบื้องไม่เป็นบัดนี้ไล่หาน่ะ
เพลงก็ไม่ได้ บ่
มันลืมเบิดละสมองบ่ดีเห็นว่าคนตายกลับ
อืมอืม
ให้ลูกสาวเฮ็ดให้ก็บ่เฮ็ด
อืม
อืมให้ลูกสาวและเฮ็ดเธอเขา
โอ้
เขาฮู้จัก
มันก็เป็นนะบ่เฮ็ดได้
ข้อยก็ยังลูกสาวเฮ็ดเธอเด้ เวลาข้อยมีเป็นกับลูกสาวเฮ็ดเธอเฮามีเป็นดอกเฮาน่ะมันเขาทันสมัย
ป่านนั้นจะเป็นอีหยังก่อน เขาห้องอีหยังก่อน
อะไร
ผู้ซอยผู้ซอยเฮ็ดคลิปนะเขาห้องนี้
โอ้อยากบอกอย่าง
ฮะ
แอดมินแอดมิน
ฮะแอดมินแอดมินนะ
แอดมินจ้าแอดมินในช่อง
เป็นช่อง
โอ้
แอดมินในช่อง ข้อยก็ยังเอาลูกสาวข้อยเป็นแอดมิน
ค่า
คลิปนี้สวัสดีนะคะพิซซ่าน้องน้ำมนต์นะคะ
ค่าตอบแทนก็ให้อยู่
<laughs>
ค่าตอบแทนก็อาจจะครีมเท่าไหร่
แกเขาให้ตัง
ห้าบาท
ไอ้จะคีบห้าบาทไอ้ค่าแอดมิน
อืม แอดมิน แอดมินพิซซ่า
อ่า
แอดมินก็ให้ตอบให้ตะเว้าให้
<laughs>
ที่เตอร์เท่าผม ผมบ่ได้น้ำกันเลย
อืม
ได้มาสิบหกปันเด้อ เว้า ครีเอเตอร์กำลังจะเข้าไปอยู่
ช่วงปิดเทอมบ่ลูกสาวมาเอ็ดซอย
เออ เฮ็ดตั้งแต่เรียนจนสิเป็นครูยังมาเฮ็ดอยู่
บ่
โอ้ย
สอบได้อันดับสุดท้ายชื่อดอกนี่ฉันได้แล้ว
บ่ <laughs> ว่าไว้
อันดับสุดท้ายสอบ
โอ้กะล่อละวะ
ก็เขาจะทราบได้แล้วเขาอยู่ห้อง
สุดท้ายอย่างมันบอกเป็นแต่อยากอายเลย
อ๋อ
เอา
<laughs> เว้าไปสิอืม
บ้า เอาของเราสิ
คนเรียนเท่าไหร่คนส่งเงินเนี่ยนะ
<laughs> ถ้าเขา
ฮาวายเอียนนะครับเสร็จแล้วครับ
อ๋อฮาวาเอียน
ฮาวายเอียน
สองเงินเอาใส่ถุงด้วยกันใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น
แค่นี้เราใส่
จ้า เป็นลูกค้าประจำค่ะของน้องน้ำมนต์จะสั่งประจำเลย
อืมโอ้ ครับครับครับ
ตั้งแต่พ่อตั้งแต่ลุง
ที่แรกลุงอ่ะไม่รู้นะก็เล่าความปิดคลิปเลย
ของของ
เต็มคันรถเลย
บ่
เดี๋ยวเตรียมยกโอ้
<laughs>
คอยไปคนในนั้นมาคอย
ตู้ข่อยวะนั่นสร้างเมื่อคืนนี่
ฮะ อืมมันไม่ไม่ไม่ใช่
อ่าตัวย่าตัวย่า
บ่
ไม่ใช่ อย่า
เพราะลูกสาวข่อยสร้างเมื่อคืนนี่
ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ เอ้ามีโอพิซซ่าเซอร์ไพรส์พิซซ่า
จ้า
โอ้ยมันไม่แนวเจนะกินไม่ได้ ถ้าไปโรอ่า ถ้าไปโรบินสันพอได้กินอยู่ โอ้โห อะไรนะตัดชุดอะไรนะ
ตัดชุดสวยเตรียมใส่วันงาน
วันงานอะไร
เอออันสองกล้องแล้วก็น้ำมนต์ทั้งเบิดบ่
ป้าดาเตรียมตัดชุดไว้ใส่งานโอปู
อืม
โอ้โห ตาสวด
อาตาสวดเลย ตาสวดเลยบังกล้องค่อยเลยตาสว้ด
โอ มาทางพี่มาทางพี่
อ๋อ
มันจะเห็นนะนู่นสวยเออ
บ่
อ่ายกยกยกเอาผู้ใหญ่ใจดีซื้อน้ำมาด้วยเหรอ
ข้าวเทงบ่ ก็
เอาเอาถอยรถก่อนถอยรถก่อน
ฮะ
ใช่ไหมใช่
บ่แม่นค่ะบ้านป้า
เอาเข้าบ้านป้าบอก เอา
ผู้ใหญ่ใจดี
ก็ผู้ใหญ่ใจดีคุณสมพรหลาโพ
สมพรลาโพทั้งหมดเลย
เออคุณสมพรหลาโพนะ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีสมพรลาโพคือเอาไว้ตรงนี้กินข้าวกินน้ำ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จ้ะเอออ่ะอันนี้เป็นน้ำถังก็ไปทำกับข้าวเนาะ อันนี้เป็นของคนคนคนที่เขามาส่งของ
อ๋อ
เขาเอาของของป้าแตนมาเก้าลัง
โอ
ของป้านะมาเก้าลังเขาก็เลยต้องเอาของออกก่อน
้ อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็ไลน์ไปบอกในกลุ่มแล้วว่าจะให้ป้าให้เราขนขึ้นไปให้ป้าที่นู่นเลยไหม
โอ้ยสงสารข่อยเด้
กำลัง
อ่าเดี๋ยวรอคำตอบจากป้า
บางแท้บาท
เออแมนเนาะ
ก่อน
เออ
เออ
พิซซ่าของอันนี้พิซซ่า
โอ้ อ่าไม่เป็นไรนะเอ เอออ๋อจ่าเอ็มโอเคตอบรับมาแล้ว อ่าตอบรับมาแล้วก็คือขนไปออฟฟิศ จ้ะเดี๋ยวเราเอาน้ำลงก่อน
ไปเอาน้ำลงก่อน
อืม
ไปแล้วก็เอาสองคนกล่องหนึ่งย่า
เออเอาต้องช่วยกันนะ
สองคนถังหนึ่ง
ยังไม่ได้อันนี้รถอันนี้นะ
เอออย่าอย่าอย่ายกสองอย่ายกคนเดียวนะเพราะว่าไม่ไหวไม่ไหว
เออ ไม่ยกผู้เดียวเด้อ
เออไม่ไหวไม่ไหวจ้ะ
สองคนมันเกะกะ
คอย
เหรอ
ยกสองคนยกสองคนคนเดียวไม่ไหวหรอก
สองคนมันเกะกะบอก
แม่ว่าเราไปก้นในนั้นมา เราไปค้นเราไปค้นหินค้นทรายมาเรายกสองคนเด้อมา
เออ
ดาด้าไป
มายกสองคนค่อยก็ไม่กล้ายกผู้เดียวแล้ว
เดี๋ยวค่อยอุ้ยนี่ไง โอ้โห ย่าชิเป็นไปได้ยังไง
รุนแรงเครื่องรุนแรง
เอาไปย่าชิไปไป
มีได้อยู่
โอ้โหเอาดาด้ามา เออเอาไป
ห้ามก้ม
เอาดาด้า เอา
ก้มมันไม่ดี
ไป ส่วนร่วมมาเอ
ต้องใช้วิธีนี้
อโอ้โห
ช่วยกันกินด้วยกัน
หนักเบาก็ช่วยกัน
เออช่วยกัน
อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณ
เออหนักเบาก็ช่วยกันอันนี้
คุณสมพรหลาโพ
คุณสมพรลาโพอีกแล้วบอก
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณสมพรหลาโพนะ เออเอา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 เดี๋ยวค่อยกลิ้งไปโอ้โหอ่ะดาด้าดาด้ากลิ้งดาด้ากลิ้ง
มาป้าหมด
ว้าวเซรั่มมาแล้ว
ว้าว
ว้าว
อ๋อบอก
สีดำมาแล้ว
เซรั่มมาแล้ว
บอกบอกป้าด้วยนะเซรั่ม
อุ้ยเราจะได้ใช้ครีมเซรั่มแล้ว
ของเราจะได้ไหมกันแดด ดาด้ามาเรา
และ ได้กินพะโล้ทำไม เอ้าทำไมมีชานมมาล่ะ
ซื้อซื้อ ก็ว่าละเฮิรนป้าที่บ้านผัดกะเพราแหละ ซื้ออัน หมูบดมา
ผัดแล้วแล้วบอลน้ำมันยังออกมาเอา อีกกล้องนึงนะเพื่อนน้ำมนต์เด้อ
เออ ผัดกะเพราแหละ
อ๋อรู้ตัวแล้วเจ้าของพิซซ่าคือใคร
ป้าแต
ยาเอฟซี
น
เต็มคาราเบล
ผัดพอดีให้น้ำมนต์กินพอดีเก่งพอดีเอาบ่ เอาใส่บ่แอน
นี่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 ทำไม
บ่นี่เอาจะเอา
โอ๊ย
อันนี้ก็เข้าบ้านป้าป้า นี่บ่ตู้ตู้เข้ามาแล้วเขาสั่งเมื่อคืนนี่แต่ว่าเอามาไหวเลย คือเอามาไหวเลยแต่ละตู้
ไปเลยไหมหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำไปบ้านป้าก่อนเอ็ม
พักก่อน
ก็น้ำลงก่อน
แล้วเราถึงจะขนนี้ไป
อ่า
เออ เรายกขึ้นรถอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยไปเปิดบ้านก่อน เปิดประมาณกลางเอากล้วยหอมให้น้องน้ำมนต์ก่อน
หอมทองเดี๋ยวนี้หอมทองขายเยอะมากตามตลาดนะ
ใช่
เออมันกำลังออกมาเต็มเลยหวีละแปดสิบบาทหวีละร้อย
อืม อืม เพราะว่าเห็นน้องเขาไปเซเว่นก็ซื้อตลอดแล้วก็เลยป้าที่บ้านว่า
เออ มันอร่อยด้วยหอม
ซื้อให้น้ำมนต์เลยเพราะว่าเขากิน
อืมงามด้วยเออ
วันหนึ่งเขาจะกินเป็นหวี
ไปแล้วนะ
ดีใจป่ะย่า
ดี ว่าดีใจก็ใช่ว่าไม่ดีอ่ะเออใช่ดีใจก็ดีใจ
ไม่
มาแล้วบ่เซอร์ไพรส์อีกแล้วบ่
เดี๋ยว ค่อยว่า ถ้ามาถึงปุ๊บย่าหรือว่าใครก็ต้องว่าโอ้ยของใครเนี่ย
เออ
ใช่ค่อยก็ว่าของค่อย
ของใครเนาะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลูกสั่งแล้ว อืมสั่งตู้น่ะนะสั่งตู้ใส่ผ้านะโอ้ของเงี้ยเสื้ออันนั่นเสย
หลบไปโกโก้หลบไป อย่านะอย่านะ
ป้าบอกหมุนไม่กินสดโทรไป สดจาน น้ำมนต์ให้กินสดจาน
ลงคลิปก่อน อันนั้นค่อยขนไปอีกคลิปนึง
เออแม่โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ มัดผมแล้วไง
อืม
โอ้
โกโก้
ของชาวบ้านเลย อ่าถังสองถัง ขายขายค่ะถังสองถังก็ขายค่ะ ถังแก๊สก็มีนะสี่แพ็คร้อย ได้แพ็คเล็กค่ะ จะเอาที่นี่ก็ได้ค่ะ
โอ้เฮาละมีหูเจ้าว่าได้นาน
เออกระดิกอยู่กระดิกอยู่จ้ะมาเอาได้เลยจ้ะ นี่ของก็มีค่ะ
ถ้านาก็ละมาที่นี่สมัครโบโบ
รับคดีกินเรียนงานไปเลยเบิร์ดค่ะสี่แพ็คร้อยค่ะ
โอ้ เรียบร้อยก็สูเนาะ
ถังแก๊สก็มี นี่นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่ใช่ นี่ค่ะ พี่ไหว คนนี้เป็นแค่คดีไม่ได้
จ้าไม่ได้ เราก็ไม่ได้ ของผ่าตัดเขาไม่ให้ทำงานหนักแล้วโอ้ขามัน
เอาที่นี่นะคะทีนี้
พูดเข้ามา
ก๋วยเตี๋ยวยังขายอยู่หรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้ขายเลย
อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวไก่นั่น
ค่ะ ถ้ามีออเดอร์ถ้ามีออเดอร์
นึกว่ายังขายอยู่จะออกไปอุดหนุน
ถ้ามีออเดอร์เข้ามาเลยบอกเอฟ
ค่อยค่อยทำใช่ไหม
ซี ค่ะ อะไร
จ้า
ไม่ไม่ค่อยมี
ไม่ดู
เอาไหมสองขวดจ้ะห้าสิบบาทแพ็คละยี่ห้าขวดใหญ่
เออ นอนมาจากฟ้ากันแล้วเอามาหุ้น เออมาซื้อน้ำนี่แหละ
ได้แล้ว
จ่ายเลยได้ เอาโห เออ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 
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
ขอน้ำเขาเอาน้ำ
ขายเท่าเดิมยี่สิบห้าห้าสิบจ้ะแต่จะทำแค่แค่เล็กนี้ขวดเล็กค่ะ มันเป็นโป่งขาย
อายกรถเลยจ้ะ
ไปซื้ออะไรที่เจ้ามัน อ่า